สวัสดีครับ ผมดาวจากร้าน Bigbull Camp นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูวิธี รื้อตะเกียง 200A ให้เหลือแต่ถัง รื้อทำไม ผมจะรื้อเอาไปพ่นสีถังใหม่ หรือว่าอาจจะเอาไปชุบนิกเกิล ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าถังเขาเย็น นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีรื้อกันเลยนะครับ ก็ขั้นแรกก็ถอดออกให้หมดเลยครับ อุปกรณ์ทุกอย่างถอดออกหมดเลย ใส่อันนี้เอาไว้จะได้แยกว่าเป็นตะเกียงดวงไหนดวงไหนนะครับ เราจะได้ไม่หลงอะไรไม่หลงตัวกัน ถอดโป๊ะออกครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ถอดกระเช้าด้วยน็อตตัวนี้ตัวเดียวเลย เราจะถอดกระเช้าก่อนนะ ไม่ได้ถอดท่อเจนก่อน ถอดกระเช้าก่อน ใช้ประแจปากตายนี่ครับง่ายๆ ถอดได้เกือบทั้งตัวเลยนะครับสำหรับประแจปากตาย แล้วก็เอาเก็บใส่ตะกร้าไว้นะครับ แล้วก็ ช่วงบนยกออกมาแล้วนะครับ พอถึงตอนนี้เราก็จะถอดท่อเจนแล้ว ทันไหมครับเพื่อนๆ ทันกันอยู่นะฮะ แล้วก็ยก เข็มขึ้นแล้วก็เอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็ถอดน็อตแป้นบิดตัวนี้ครับ ออกมาแล้ว ถอดคอเลย ถอดคอเนี่ยเราก็จะมันจะมีร่องตรงนี้ แล้วก็บีบหน่อยนึงแล้วก็ยกออกไปเลย ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ ถอดฝาถังออก เราต้องถ่ายน้ำมันออกก่อนนะ หรือว่าจะถ่ายตอนนี้ก็ได้แต่อันนี้ผมถ่ายออกไปแล้ว แล้วก็ถอด ชุดสูบกับตัวเช็ควาล์ว ตัวชุดสูบเนี่ยผมจะใช้ไขควงงัดออกนะครับ ต้องระวังนะ งัด ให้ดีๆ ถ้าไม่มั่นใจต้องเอาผ้ารองเอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเรางัดไม่ดีเนี่ย เห็นไหม อย่างที่เจ้าของเดิมเขางัดมาเนี่ยรอยตรงเนี้ย ผมคาดว่า น่าจะโดน ไขควงเนี่ยบาด ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ถ้าไม่มั่นใจใช้ผ้ารอง แต่อันนี้ผมถอดจนชินแล้ว หรือว่าบางท่านจะเอาลวดเส้นเล็กๆเกี่ยวออกก็ได้นะครับ เนี่ยเอาลวดเส้นเล็กๆเนี่ยร้อยเข้าไปแล้วก็ดึงออกทางด้านนี้เลย เนี่ยเอาลวดดึงนะครับ เดี๋ยวผมจะงัดออกครับ ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว เกือบหมดทั้งตัวแล้วนะครับ แล้วก็ แกนตัวเช็ควาล์ว ก็ออกมาแล้ว อะไรเนี่ยอย่างที่ผมย้ำเสมอ กับเพื่อนๆผมที่ถอดเหมือนกัน ก็ให้อยู่ในตะกร้าเดียวกันอย่าเอาไปรวมกันนะครับ เราก็จะถอดตัวเช็ควาล์วครับ ตัวเช็ควาล์วก็ใช้อุปกรณ์พื้นฐาน เหมือนที่ท่านใช้กันแต่นี่ของผมจะเป็นเหล็กนะผมไม่ใช่สแตนเลสนะครับเดี๋ยวก็จะมีตัวนี้ ที่เป็นเหล็ก แล้วก็มาถอดกันเลยครับ ถอดเช็ควาล์วเนี่ยผมจะมี เทคนิควิธีของผมในการถอดอยู่นะ บางท่านอาจจะรู้แล้วแต่บางท่าน อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมถอดยังไงนะฮะ ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมปกติที่เราใส่กันเนี่ยครับ ผมเก่าของผมมันเก่าและเกลียวเริ่มมัน จะเริ่มล้มแล้วนะฮะ พอเราใส่ไปได้ทรงนี้แล้วเราต้องขัน ตัวเนี้ย หมุดทองเหลืองที่ยึดแกนเนี่ยให้มันแน่นๆหน่อย ผมจะใช้ประแจคอม้าบิดให้แน่นนะครับ พอแน่นดีแล้วเนี่ย ผมเห็นเพื่อนๆบางคน นะครับจะใช้ปากทราย จับ แล้วก็ งัด เลยหรือว่า บางท่านก็อาจจะกดลงแบบนี้นะครับ กดลง แต่ที่ผมใช้เนี่ยผมจะจับเหมือนกันแต่ผมจะใช้วิธีตอกออก กระแทกออกเนี่ยครับเนี่ยผมจะจับให้มันอยู่ทรงแบบนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอุ้มมาไว้กระตักผมแล้วก็ เอาประแจตัวนี้ตอก ตรงนี้ออกไปเลย มาอุ้มกับขาไว้เห็นไหมฮะ เนี่ยมาอุ้มกับขาไว้แบบนี้ อุ้มกับขาไว้ทำไมครับอุ้มกับขาไว้เพราะว่า ให้ขาของเราเนี่ยนิ่มๆเนี่ยเนื้อเราเนี่ยซับแรงกระแทก ซับแรงกระแทกจากที่เราตอกออกไป นะครับ ผมจะอุ้มกับขาไว้แบบนี้ มันดียังไงครับแรงกระแทกเนี่ยมันดีกว่าแรงกดนะเวลาถอดของให้คุณนึกถึงพวกบล็อกลมปืนลมรถยนต์นะครับมันจะดังแตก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 เป็นการกระแทกออกนี่ครับผมก็จะอุ้มกระขาไว้ให้ได้ทรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา ประแจเลื่อนตัวใหญ่เนี่ยตอกออกเลยผมว่าแน่นมาจากไหนเนี่ยไม่เกิน 3-4 ทีต้องออกนะครับ แต่นี้ผม ถ่ายคนเดียวมันก็ จะไม่ค่อยสะดวกแหงนกล้องขึ้นแหงนกล้องลงนะฮะ ต้องวางกับน่องเราเท่านั้นนะครับ อย่าไปวางกับโต๊ะเด็ดขาดเดี๋ยวผมจะ เสิร์ฟขึ้นมาให้ดู เนี่ยครับจับให้ได้ทรงแบบนี้ก่อน แล้วก็มือประคองไว้แล้วผมจะเคาะให้มันสะดุ้งก่อนให้เกลียวมันสะเทือนก่อนนะครับ เนี่ยเคาะไป เห็นไหมครับมันจะไม่อันตรายเพราะว่าขาเราเนี่ยมันนิ่มมันจะซับแรงกระแทกไว้ แต่ทีนี้ผมจะตอกจริงแล้วนะครับ ผมว่าไม่เกิน3ทีมันจะออกมาเลย อันนี้ทีเดียวออกเลยนะครับออกง่ายอยู่ บางตัวนี้ตั้ง3ทีนะยิ่งถ้าเป็นพวก 220E นี่มันยากนะ มันต้องตอกออก 2-3 ทีอ่ะ เนี่ยครับแล้วมันก็ออกมาแล้ว ครับ เขี้ยวไม่คดด้วย อยู่เหมือนเดิมเลย ผมเคยตอก ตอนใหม่ๆเนี่ย มันก็ยังไม่เคยคดนะ แต่ก่อนผมใช้วิธีกดนะครับแล้วก็พาด ไปกดจนเขี้ยวตัวเนี้ย มันบิดเลยเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นไอ้ ตะเกียงตัวของแคนาดา ไอ้รุ่นอะไรนะ325ไม่แน่ใจ มันแข็งมาก ผมตอกจนแบบ ไม่ใช่ตอกผมกดตอนนั้นยังไม่รู้จักวิธีตอก กดมันเนี่ยกดจนแบบ หัวมันเนี่ยแตกหมดเลยเขี้ยวอันนี้รูดแล้วมันไปพานให้หัวน็อตนี่แตกหมดเลย งั้นผมต้องยกตะเกียงไป ให้พรรคพวกกันทำให้ดูนะครับ พรรคพวกก็สอนวิธีนี้มาให้แหละ แล้วก็ตั้งแต่ใช้วิธีตอกมาเนี่ย ไอตัวถอดเช็ควาล์วกับตัววาล์วของผมก็ที่ถอดมาก็ยังไม่เคยแตกอีกเลยนะครับ ก็ลองดูครับลองเอาไปใช้กันดู สำหรับท่านอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้แต่สำหรับผมเนี่ยอันนี้ผมโอเคแล้ว แล้วก็ถอดเช็ควาล์ว ตัวเช็ควาล์วเนี่ยเวลาเราถอดมาแล้วเนี่ยถ้าเรา มีตะเกียงหลายตัวเราควรจะขัน จับคู่มันเอาไว้นะครับเนี่ย แล้วก็เอาไปเก็บ ทำไมเพราะว่าอย่าเอาไปรวมกับ ในกระบะรวมถ้ามันสลับตัวกันเนี่ยผิดคู่ตัวกันมันอาจจะมีปัญหาให้รั่วได้นะครับอันนี้ต้องระวัง เราก็ เหลือแต่หลักล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวหลักล่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาขึ้น มาบิด บนปากกาเนี่ยปากกาจับงาน แต่ถ้าเจอตัวไหนที่ผมบิดไม่ออกผมจะมีตัวนี้สำรองครับ ตัวจับถัง นะฮะเนี่ยมันก็จะตั้งไว้อย่างนี้ครับ เนี่ยแล้วเราก็ขันน็อตกวดเข้าไปแล้วมันจะจับอยู่เลย เนี่ยครับ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ย service ง่ายแล้วก็ตั้งระยะง่าย มากๆนะครับ เนี่ย ตั้ง ตำแหน่ง mark เนี่ยตั้งง่ายมากแล้วก็ใช้ตัว T เนี่ยจับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับตรงนี้ แต่วันนี้เดี๋ยวเราเอาแค่รื้อก่อน นะครับ ผมก็จะเอามาตัวนี้เลยถ้าเกิด ตัวไหนที่ออกง่ายๆเนี่ยหรือว่า ถ้ามันไม่แข็งมากอย่างตัวเนี้ย ผมจะลองบิดดูก่อน ว่ามันออกหรือเปล่า ถ้ามันไม่ออกเราค่อยไปที่ตัวนี้ครับ เอาผ้ารองก่อน นะครับ เอาผ้ารองไว้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นร่องเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้สวมแล้วบิดเลยนะครับ เวลาบิดต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าให้มันคดนะครับต้องดูให้ดีการระยะให้ดี เดี๋ยวผมจะบิดออกเลยนะครับ ออกมาหน่อยนึงแล้วนะครับ บิดบิดบิดออกง่ายแล้วนะครับ ตัวนี้ออกไม่ยากครับถือว่าออกง่ายมากๆผมเคยเจอ275นี่บิดจนแบบโต๊ะเครื่องมือผมว่าหนักๆเนี่ยโต๊ะเครื่องมันยังไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาที่โต๊ะ ทำงานต่อครับ แล้วก็ ออกมาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีพวก สิ่งสกปรก ยากันคายอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในรู หลักล่างออกมาแล้ว ถ้าเกิดเราจะล้าง หลักล่างเนี่ยเราก็ถอด ตัวนี้ออก ได้เลย ถ้ากับไฟรั่วก็ถอดกับไฟตรงนี้เลย วิธีตรวจสอบรั่วไม่รั่วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแต่วันนี้เอาแค่รื้อก่อน นะครับ เนี่ยครับ เท่านี้ก็เหลือแต่ถังเปล่าแล้วนะฮะ เราก็ จะไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการ ลอกสีออก นะครับ เสียดายสติกเกอร์สติกเกอร์ยังสวยอยู่เลยสติกเกอร์เดิมด้วย ถ้าเกิดไปชุบอ่ะมันก็ต้องลอกสติกเกอร์ออกไงเดี๋ยวผมจะพยายามเนียนทำดูนะว่ามัน จะลอกได้หรือเปล่า แต่มันมีคนขายอยู่ของแท้จากอเมริกานะฮะไม่รู้ว่าแท้จริงหรือแท้ปลอม แต่ก็ต้องดูกันนะครับ ก็เท่านี้แหละครับวิธีถอด ก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับโอเคครับ สวัสดีครับ